กูเข้ามันต้องโดนแล้วต้องโง่ต้องอี กูหยอกพวกมึงเล่น
เดี๋ยวก็เป็นนะพ่อ
อ่ะ ปีเดือนมันมีมาไหมอะ มันกี่ปีกี่เดือนแล้ว มันไม่เคยมาหากูเลย
ก็คอยนั่น
กูดีใจนะที่มันมาเนี่ยบักลา อีหลา <laughs> เออไอเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานน้ำมันน้ำไม้ไม่มีมาบ้างวะ